สัญญาณย้ายทีมมาแล้วพาเลซเดินหน้าหา 2 ตัวแทน เกฮี หงส์จ่อปิดดีลก่อนเดดไลน์ ในขณะที่ลิเวอร์พูลกำลังเล่นเกมในการรอคอย ในการพยายามเซ็นสัญญาคว้าตัวมาร์คเกฮี คริสตัลพาเลซก็กำลังเริ่มเคลื่อนไหวหาตัวแทนที่เป็นไปได้ 2 รายสำหรับกัปตันทีมของพวกเขา ความคืบหน้าของดีลที่จะนำเกฮีมาสู่แอนฟิลด์อาจจะเกิดขึ้นหลังจากเกมยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกของพาเลซกับเฟรดริกสแตด FK ในเย็นวันพฤหัสบดี โอลิเวอร์ กลาสเนอร์ผู้จัดการทีม ได้แสดงความชัดเจนว่าเขาต้องการนักเตะวัย 25 ปีรายนี้สำหรับเลกที่ 2 แต่ด้วยการที่พาเลซก็มีแนวโน้มที่จะขาย เนื่องจากเขาได้เข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายแล้ว การตัดสินใจอาจจะเกิดขึ้นเร็วที่สุดในวันศุกร์ ด้วยเหตุนี้พาเลซจึงกำลังมองหาตัวแทนโดยตรงสำหรับนักเตะหมายเลข 6 ของพวกเขา โดยมีมานูเอลอคานจีของแมนซิตี้และโมฮัมเหม็ดซาลิซูของโมนาโก เป็นเป้าหมายทั้งคู่ เอ็ดแอรอนส์จาก The Guardian รายงานบน X Twitter ว่าพาเลซได้ทาบทามโมนาโก เกี่ยวกับข้อตกลงยืมตัวที่เป็นไปได้สำหรับซาลิซู ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากโอลิมเปียกอสเช่นกัน ในขณะเดียวกัน ก็ได้มีการติดต่อเกี่ยวกับข้อตกลงสำหรับอาคานจี้ไปแล้ว แต่สโมสรจากลอนดอนต้องรอการตัดสินใจของนักเตะทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ เกี่ยวกับการย้ายออกจากแมนซิตี้ ตามรายงานของ BBC Sport แมนซิตี้ต้องการค่าตัวในราว 15 ล้านปอนด์สำหรับอาคานจี้ ซึ่งก็เป็นที่ต้องการของกาลาตาซารายด้วย แม้ว่าจะยังคงต้องรอดูว่าพาเลซจะเดินหน้าเจรจาสำหรับผู้เล่นคนใดคนหนึ่งหรือไม่ แต่ความคืบหน้าล่าสุดนี้ แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของพวกเขาในการหาตัวแทนเกฮี อุสมานดิโอแมนเดของ Sporting CP และโจเอล ออโดเนสของคลับบรูชก็เคยถูกกล่าวถึงว่าจะย้ายมาเซลเฮิร์สพาร์คในซัมเมอร์นี้เช่นกัน ในการอัปเดตเมื่อวันพฤหัสบดี ลุอิส สตีลจากเดอะเมลได้อธิบายว่าลิเวอร์พูลได้จัดการเจรจาเพิ่มเติมกับพาเลซเกี่ยวกับข้อตกลงสำหรับเกฮีในสัปดาห์นี้ ทีมแชมป์เตรียมที่จะจ่ายเงินมากกว่า 30 ล้านปอนด์สำหรับกองหลังรายนี้ ผู้ซึ่งพร้อมที่จะย้ายมายังเมอร์ซี่ไซด์แล้ว แม้ว่าจะยังไม่มีการรับประกันว่าการย้ายทีมจะเกิดขึ้นในซัมเมอร์นี้ก็ตาม อย่างไรก็ตาม ทั้งลิเวอร์พูลและเกฮีดูเหมือนจะเปิดกว้างที่จะกลับมาพิจารณาสถานการณ์นี้อีกครั้ง ไม่ว่าจะในเดือนมกราคม หรือแม้กระทั่งซัมเมอร์หน้า ซึ่งถึงตอนนั้นเขาจะเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์แต่ในสถานการณ์ปัจจุบัน สัญญาณทุกอย่างบ่งชี้ว่า นักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้กำลังจะกลายเป็นผู้เล่นของลิเวอร์พูลก่อนเส้นตายเวลา1 ทุ่มในวันจันทร์ แต่เช่นเดียวกับการไล่ล่าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักของนิวคาสเซิลทัพหงส์แดงจึงต้องรอให้จิ๊กซอว์ชิ้นอื่นๆ เข้าที่เข้าทางก่อน ที่พวกเขาจึงจะปิดดีลได้
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ